สวัสดีค่ะ ในรอบนี้หนูไอรินได้คัดสรรทับทิมพม่ามาได้กันทั้งหมด สิบ รายการค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ แต่ว่าทุกรายการต้องบอกเลยว่าเป็นไซส์แบบมินิมอลนิดหนึ่ง ไม่เน้นใหญ่โตอะไร แต่ว่าเน้นความสวยงามเป็นหลัก ใช้คำว่าเล็กพริกขี้หนูก็แล้วกันนะคะ ทุกรายการในวันนี้ค่ะ เป็นทับทิมพม่าเผาเก่า เรามาเริ่มดูกันแต่รายการแรกนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ชิ้นแรกหนูไอรินขอเปิดตัวด้วยจี้ทับทิมที่มีไซส์เกือบๆจะหนึ่งกะรัตนะคะ ประกอบด้วยเพชรล้อมสวยงาม และมาพร้อมสร้อยอิตาลีเส้นยาว ความยาวของสร้อยอยู่ที่ สิบหก นิ้วค่ะ ตัวนี้ขายยกชุดนะคะ เปอร์เซ็นต์ทอง เส้นนี้ตรวจสอบออกมาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สามจุดสองห้า กรัม เพชรรวมทั้งหมด สามสิบ เม็ด น้ำหนักเพชรคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ สิบแปด สตางค์ค่ะ คุณภาพเพชรเป็นน้ำ เก้าสิบแปด ความสะอาดอยู่ในช่วง วี เอส ตัวทับทิม น้ำหนัก แปดสิบเก้า ตังค์ค่ะ เป็นทับทิมพม่าเผาเก่า สัดส่วนของตัวจี้เส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งวัดได้ หนึ่งจุดเจ็ด เซน ส่วนกว้าง แปด มิล ชิ้นนี้มีใบรับรองพลอยมาให้ด้วยนะคะ เรามาดูใบรับรองพลอยพร้อมๆกันเลยค่ะ จากสถาบัน ไอ จี เอ ระบุชัดเจนนะคะ ว่าเป็นทับทิมธรรมชาติค่ะ สีเป็นสีแดงกล่ำเลย เป็นเผาเก่า แล้วก็ origin มาจากพม่านะคะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยใช้ยังไงก็ไม่เบื่อง่ายค่ะ ส่งต่อราคาชิ้นแรกอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่ๆได้ทับทิมพม่าสีสวยๆ ประดับกับตัวเรือนเพชรงดงามบวกกับสร้อยอิตาลีหนึ่งเส้นอย่างคุ้มเลยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูแหวนที่พอจะเข้าเซตกับสร้อยคอชิ้นนี้ได้สักวงหนึ่งละกัน แหวนวงนี้ก็มีเชฟหยดน้ำเหมือนกับตัวจี้เมื่อสักครู่ไม่มีผิดเลยนะคะ ในส่วนของ sizing ของพลอยก็ใกล้เคียงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแบบเจาะลึกกันเลยนะคะ ในช่วงนี้ขอให้ดูดีไซน์ของแหวนวงนี้ก่อนค่ะ ตัวเรือนเป็นทองขาวเปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวมพลอย สามจุดหนึ่งเก้า กรัม เพชรรวมทั้งหมด ห้าสิบสอง เม็ด น้ำหนักเพชรตีไว้อยู่ที่ สามสิบหก สตางค์ ตีว่าไซส์เพชรอยู่ที่ประมาณครึ่งตังค์ คุณภาพความขาวของเพชรจะเป็น อี เอฟ Color เทียบเท่าน้ำ เก้าสิบแปด และ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความสะอาดเป็น วี เอส สวยๆเลยค่ะ ให้ดู side view นิดนึงว่าตัวพลอยค่ะ เป็นการยกชูต่ำๆ และสภาพของพลอยสมบูรณ์มากๆ ไม่มีบุบบิ่นแตกร้าวแต่ประการใด ในส่วนของทับทิมพม่าเม็ดนี้สีจะออกแดง อมชมพูเปิดๆเล็กน้อยนะคะ น้ำหนักของทับทิมคือ แปดสิบแปด สตางค์ หน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดหนึ่ง เซน ไซส์แหวนคือไซส์ ห้าสิบห้า ทำไซส์เพิ่มลดให้ฟรี สาม เบอร์เกินจาก สาม เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ สี่ร้อย บาทค่ะ ส่งต่อราคาพิเศษเพียง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในส่วนของสีพลอยในล็อตนี้ค่ะ ส่วนมากแล้วจะมีความแดงกล่ำ ถ้าจะติดชมพูก็ติดชมพูเพียงเล็กน้อย โดยมากแล้วสีของทับทิมดีๆนะคะ ก็จะมีสีออกชมพูน้อยๆ สี red หรือว่าเป็น pigeon blood red ไปเลยนะคะ ล็อตนี้การันตีเลยว่า พลอยสวยหมดเลย อยู่ที่พี่ๆชอบสไตล์และชอบโทน shading ของสีของเขาหรือไม่นะ ทีนี้เรามาดูรายการที่สามค่ะ รายการนี้ก็ยังคงเป็นในส่วนของจี้ชิ้นนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวสร้อยพร้อมจี้ชิ้นแรกเลย แตกต่างตรงที่ว่าชิ้นนี้จะเป็นการล้อมเพชรเบิ้ลสองชั้น และก็ใช้หนามเตยทำให้มันดูมีความอลังการขึ้นมาอีก เรามาโฟกัสกันในกล้องนะสีฉ่ำเว้ามากค่ะ เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สามจุดห้าห้า กรัม เพชรที่เห็นจะเป็นน้ำ เก้าสิบแปด ทุกเม็ดเลย ความสะอาดเป็น วี วี เอส นะคะ เพชรรวมทั้งหมด สี่สิบสี่ เม็ด น้ำหนักตีกดไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ ไซส์เพชรเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ตังค์เนาะ ในส่วนของทับทิมพม่าเผาเก่าเม็ดนี้ น้ำหนักพลอย เจ็ดสิบแปด ตังค่ะ ตัวสายสร้อยจะเป็นงานสร้อยอิตาลีนะคะ ลักษณะตัวโซ่จะเป็นโซ่ตะไบเหลี่ยม ความยาวของสร้อยมากถึง สิบเจ็ด นิ้ว ด้านหลังของตัวจี้ค่ะ สวยงาม พลอยสวยแบบดี ความยาวจี้ หนึ่งจุดเก้า เซน ส่วนกว้างที่สุดอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เซนนะคะ ชิ้นนี้ส่งต่อราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ สังเกตว่าเวลาขึ้นคอดูมินิมอลดี แล้วก็มีความเรียบง่ายที่สำคัญคือถ้าแบบประมาณนี้ค่ะ เราสามารถจะ matching match set กับทับทิมที่เป็นแหวนหรือต่างหูอื่นๆได้ง่าย เพราะงานเขาดูเรียบง่ายคลาสสิกนะคะ ต่อมาอีกรายการหนึ่งนะคะที่เป็นแหวนและประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมพม่า shape หยดน้ำ ในส่วนของวงนี้ต้องบอกว่าดีไซน์ค่อนข้างที่จะละเอียดทีเดียวนะคะ สังเกตว่าจะมีการฝังเพชรทุกซอกทุกมุมทุกช่วงเว้าเลย และตัวทับทิมก็จะมีสภาพสมบูรณ์มากๆค่ะ สีออกแดงเปิดๆ firing ดีนะคะ ทุกเม็ดเลยจะสังเกตได้เลยว่าพลอยเป็นพลอยเนื้อแก้วใส การเจียระไนของเขาก็ดีงามอยู่แล้วเนาะ เปอร์เซ็นต์ทองของแหวนวงนี้ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สี่จุดศูนย์ กรัม ประดับด้วยเพชร หนึ่งร้อยสี่ เม็ด เป็นไซส์ครึ่งตังทั้งหมดเลยนะคะ ฉะนั้นเราตีน้ำหนักเพชรกดๆไว้อยู่ที่ประมาณครึ่งกะรัตค่ะ ในส่วนของความขาวคือน้ำ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความสะอาดเป็น วี เอส สวยๆเลย ดีไซน์ของเขาจะเป็นดีไซน์คลาสสิกนะคะ เรียบง่าย เป็นการบิดเกลียว ก้านบิดขึ้นบน แล้วก็ก้านบิดลงล่าง พันล้อมกับตัวพลอย ฝังทั้งตัว side view แล้วก็ตัว top view เทคนิคการฝังก็คือการใช้การส่องกล้อง microscope ในการฝังค่ะ ทับทิมพม่าเม็ดนี้น้ำหนัก หนึ่งกะรัตสี่สตางค์ หน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดหนึ่ง เซน มากับไซส์ ห้าสิบสาม สำหรับแหวนวงนี้อาจจะมีข้อจำกัดในการทำไซส์อยู่สักหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าตัวเพชรนะคะ ถูกฝังมาเกือบจะถึงช่วงท้องแหวน ฉะนั้นตัวนี้หนูไอรินขออนุญาตทำไซส์เพิ่มลดได้แค่หนึ่งเบอร์เท่านั้น ขอเนื้อคู่เลยนะคะ ท่านใดที่ประสงค์จะรับวงนี้ขอย้ำอีกหนึ่งรอบว่าเราไม่สามารถทำไซส์ได้เยอะๆ ฉะนั้นตอนนี้วงนี้อยู่ที่ไซส์ ห้าสิบสาม เพิ่มได้หนึ่งลดได้หนึ่งเท่านั้นเพื่อให้ตัวเรือนไม่มีปัญหานะคะ ส่งต่อราคา สามหมื่นสามพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานี้ใบรับรองพลอยมีให้ครบการันตีทุกอย่างตามที่แจ้งเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูตัวทับทิมพม่าเผาเก่า ซึ่งมีลักษณะการเจียระไนเป็นรูปหัวใจ เชื่อว่าหลายท่านอยากได้เชฟนี้อ่าอยากได้เชฟนี้นะคะ สำหรับแหวนวงนี้ตัวทับทิมเองค่ะจะออกสีแดงเข้มนิดนึงนะคะ ตัวแบบดีไซน์ออกมาเป็นแบบเรียบง่ายคลาสสิกทันสมัยดีค่ะ ด้านข้างของก้านแหวนจะเป็นสามก้านแยกฝังเพชรทุกก้านเลย ตัวพลอยมีสภาพสมบูรณ์ไม่มีบุบบิ่นแตกร้าวแต่ประการใด เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สามจุดห้าหก กรัมค่ะ ประดับด้วยเพชรรวมทั้งหมด แปดสิบสี่ เม็ด ในส่วนของไซส์เพชรอยู่ที่ประมาณครึ่งตังนะคะ ฉะนั้นหนูไอรินตีกดไว้ว่าแหวนวงนี้เพชรอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สตางค์ โดยคุณภาพของเพชรอยู่ที่ F Color เทียบเท่าน้ำ เก้าสิบแปด ค่ะ ความสะอาดทุกเม็ดจะเป็น วี วี เอส เลย ในส่วนของทับทิมพม่าเม็ดนี้ถือว่าได้ shape ที่น่ารักมากๆ และได้ไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่เลย หนึ่งกะรัตเจ็ดสิบสี่ สตางค์คือน้ำหนักของพลอยนะคะ หน้ากว้างแหวน หนึ่ง เซนพอดี และไซส์แหวนของน้องเขาคือไซส์ ห้าสิบสอง ทำไซส์เพิ่มลดฟรี สาม เบอร์เกินจากนี้ชำระเพิ่มเบอร์ละ หกร้อย บาทค่ะ ส่งต่อราคาสบายกระเป๋าเลยนะคะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีใบรับรองพลอยให้หนึ่งเล่มนะคะ การันตีทุกอย่างตามที่ได้เรียนให้พี่ๆได้ทราบในคลิปเลย หากไม่ตรงตามที่แจ้งอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เราคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาถึงรายการที่เป็นต่างหูคู่เดียวที่อยู่ในคลิปนี้กันบ้างนะคะ แล้วก็ดันเป็นต่างหูที่โอ้โห ทั้งแบบทั้ง firing ทั้งสีสันของพลอยเรียกว่ามันสุดยอดทีเดียวนะคะ หนูไอรินชอบมากๆเลยสำหรับต่างหูคู่นี้เพราะว่ามันดู detail ไม่เหมือนงานที่เห็นได้ตามร้านเพชรทั่วๆไป ด้วยความที่ว่าตัวงานเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะค่ะทำออกมาเหมือนช่อผลไม้ หรือทำออกมาเหมือนช่อของดอกกล้วยไม้ชนิดหนึ่งเนาะสวยงามมากๆ ด้านหลังตัวล็อกเป็นแป้นเสียบ ตัวเรือนเป็นงานอิตาลีนะคะ จะมีลักษณะค่อนข้างเปลือยแต่แข็งแรง เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก หกจุดหนึ่งสี่ กรัม เพชรประดับทุกเม็ดเลยจะเป็นไซส์ประมาณ สี่ ตังครึ่ง มีด้วยกัน แปด เม็ด น้ำหนักเพชรตีกดๆไว้ สามสิบสี่ สตางค์ค่ะ คุณภาพเพชรคือ F Color หรือน้ำ เก้าสิบแปด นั่นเองนะคะ และในส่วนของความสะอาดจะเป็นในส่วนของ วี เอส ค่ะ ส่วนของทับทิมพม่านับได้ ยี่สิบสอง เม็ด น้ำหนักทับทิมอยู่ที่ประมาณ สองกะรัตแปดสิบสอง สตางค์ ความยาวของต่างหูคู่นี้ สี่จุดห้า เซน ช่วงที่กว้างที่สุดจะอยู่ในช่วงปลายๆนะคะ ความกว้างที่วัดได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เซน เวลาใช้แล้วแบบน่ารักมากจริงๆ พี่ๆลองดูนะคะว่านางแบบใส่ออกมาเนี่ยมีความหวานมีความละมุนละไมบวกกับสีพลอยที่แบบสดฉ่ำมากๆ ในส่วนของราคาค่ะ หนูไอรินส่งต่อให้เพียง สี่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หนูไอรินให้ดูว่าเวลาใส่ขึ้นหูมาแล้ว feeling ประมาณนี้ค่ะ พี่ๆจะได้เห็นภาพแบบว่าที่หนูไอรินใส่ขึ้นหูนะคะ ความยาว สี่จุดห้า เซนแบบน่ารักมาก ใช้ลำลองได้ใช้ออกงานเบาๆได้ ทีนี้ค่ะเรามาถึงแหวนวงนี้กันบ้าง คุณภาพของพลอยใกล้เคียงส่วนของต่างหูเลย มีการกระจายแสงที่ดี มีเนื้อแก้วใสบวกกับสีของทับทิมค่อนข้างที่จะเป็นสีที่ให้ความสดใส เพราะมีลักษณะสไตล์สีแดงออกชมพูแน่ พลอยก็ถือว่ามี firing ที่ดีนะคะ shape ของพลอยเม็ดนี้ไม่กลมแล้วก็ไม่รีจะออกแนว cushion สังเกตนะคะว่าจะคล้ายๆกับพวกรูปหมอน ในส่วนของดีไซน์ค่ะจะเป็นการล้อมสองชั้นแล้วก็ตัดขอบให้มันเป็นทรง cushion เหมือนเดิมเลย ล้อไปกับหน้าพลอยก้านแหวนเป็นสองก้านแยกตัวเรือนเป็นทองขาว เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สามจุดเก้าหก กรัม เพชรประกอบทั้งหมดมีด้วยกัน แปดสิบแปด เม็ดนะคะ ในส่วนของเพชรเนี่ยเฉลี่ยไซส์อยู่ที่ประมาณครึ่งตังต่อเม็ดค่ะ น้ำหนักเพชรเราตีกดๆไว้อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบสี่ สตางค์ ความขาวคือน้ำ เก้าสิบแปด ความสะอาดเป็น วี เอส สวยๆเลย และนางเอกของเรานะคะทับทิมพม่าเผาเก่าเม็ดนี้ นอกจากจะมีเนื้อที่แก้วใสและสีที่น่าสนใจมากๆแล้วนะ ในส่วนของไซส์มากถึง หนึ่งกะรัตหนึ่งตังซะด้วย หน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดสอง เซน ไซส์ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ทำไซส์เพิ่มและลดฟรี สาม เบอร์ เกินจากนี้ชำระเพิ่มเบอร์ละ หกร้อย บาท ชิ้นนี้หนูไอรินมีส่งทำใบรับรองพลอยให้ฟรีหนึ่งเล่มเหมือนกับทุกชิ้นที่ผ่านมา การันตีว่าเป็นพม่าเผาเก่า ราคาของน้องเขาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ อ่ะ ทีนี้แค่นั้นยังไม่สุดพอค่ะ เรามาดูชิ้นนี้ต่อเลยท่านใดที่ชอบนะคะ ทับทิมที่มีความสวยแบบสมบูรณ์แบบพวก perfectionist นะคะ อาจจะต้องหันมาดูวงนี้ สังเกตว่าสีของทับทิมมีแดงอมชมพูแต่เป็นแดงกล่ำและติดสีชมพูน้อยๆเข้ามานะคะ บวกกับดีไซน์ของเขาที่ใช้เพชรมาคีประดับตีกรอบ ให้มันเป็นทรงข้าวหลามตัดแนวขวางเช่นนี้สวยงามมากๆช่วงตรงกลางที่ของทับทิมก็เป็นเชฟมาคีและล้อมด้วยเพชรมาคีอีกแบบตัวนี้ใช้คนเดียวในประเทศไทยแน่ๆ และเพชรขาวจัดเลยค่ะ ในส่วนของก้านแหวนเห็นไหมคะ ก็ยังมีเพชรฝังอยู่ เปอร์เซ็นต์ทองค่ะ ตรวจสอบได้ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สี่จุดห้าหก กรัม เพชรประกอบต้องย้ำเลยนะว่าตัวนี้เป็นเพชรในช่วง colorless น้ำ เก้าสิบเก้าถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย และความสะอาดคือ วี วี เอส แบบทุกเม็ด ยี่สิบสี่ เม็ดตรงนี้น้ำหนักโดยประมาณนะเราตีกดไว้ หนึ่งกะรัตสามสิบสี่ สตางค์ average size ของตัวมาคีอยู่ที่ประมาณ หกตังค์ในส่วนของทับทิมค่ะ เก้า เม็ดตรงนี้ตีไว้ว่าอยู่ที่ แปดสิบสอง สตางค์ หน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดสอง เซน แล้ววัดเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งเลย ให้ดู side view นะคะว่างานเรียบร้อยแล้วก็หรูหราหมาเห่ามาก ตัวนี้ขายความ niche ขายความที่ไม่ซ้ำใคร แล้วก็นางเอกของเขาอยู่ที่ทั้งเพชรและพลอยเลย ไซส์แหวนคือไซส์ ห้าสิบสอง นะคะ ทำไซส์เพิ่มลดฟรี สาม เบอร์เกินจากนี้ชำระเพิ่มเบอร์ละ หกร้อย บาท ส่งต่อราคา หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น หนูลินขออนุญาตใส่ให้พี่ๆดูเวลาขึ้นนิ้วดีกว่า บางท่านเนี่ยซื้อของมีปัญหามากเลยกับการที่แบบว่าจินตนาการไซส์ไม่ได้ ทั้งที่หนูไอรินได้บอก measurement ของตัวหน้ากว้างแล้ว หลังๆเนี่ยจะพยายามให้พี่ๆเอาไม้บรรทัดมานิดนึงจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยทาบออกมาซิว่าระยะประมาณไหนอะอย่างวงนี้นะคะ หน้ากว้างแหวนก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้ง หนึ่งจุดสอง เซน เวลาใส่ออกมาจะเป็นแบบนี้เลย และเชื่อเถอะว่าตัวนี้ไม่ซ้ำใครมีชิ้นเดียวในประเทศแน่ๆ เลิศเลอเลยนะคะ สวยงาม ใครที่ชอบดีไซน์ประมาณนี้มารับน้องไปอยู่ด้วยเลย แต่ต้องให้เร็วไม่ต้องรอจบคลิปก็ได้ ถ้าเห็นปุ๊บติดต่อทางหลังไมค์มาได้เลย ทีนี้เราจะเหลือสองรายการสุดท้าย รายการที่เก้าคือแหวนวงนี้แบบคลาสสิกมากและเป็นแบบที่เท่จริงๆ โดยมากเนี่ยใครก็อยากได้ตามหานะแหวนสไตล์แบบนี้คือชูเม็ดยอดขึ้นมา แล้วก็ก้านแหวนเนี่ยจะประดับด้วยเพชรบาเกตแล้วก็เม็ดกลมที่ใช้ลูกเล่นฝังยกขอบแล้วก็กดตรงช่วงกลาง เดี๋ยวพี่ๆมาดูกันนะคะว่าสวยขนาดไหน ชูเม็ดยอดโดดๆขึ้นมา พี่ๆโฟกัสตัวพลอยนิดนึงนะคะว่าสภาพสมบูรณ์มากๆ ไม่มีบุบบิ่นแตกร้าวแต่ประการใด อีกทั้งสีของน้องเขาก็ออกแดงอมชมพูซะด้วย เปอร์เซ็นต์ทองตรวจสอบได้ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สี่จุดศูนย์ห้า กรัมค่ะ เพชรรวมทั้งหมด หกสิบหก เม็ด น้ำหนักเพชรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม สตางค์ โดยส่วนของไซส์เพชรเม็ดกลมนะคะที่ฝังอยู่ตามขอบบนล่าง จะเป็นการฝังแบบยกชูขึ้นมานิดนึง ไซส์ของเม็ดกลมคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ สาม เม็ดสองตังหรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด สตางค์นั่นเองนะคะ และในส่วนของเพชรบาเกตเนี่ยไซส์อยู่ที่ประมาณ สอง ตังถึง สอง ตังกว่า และทับทิมพม่าเผาเก่าเม็ดนี้แกะช่างเรียบร้อยค่ะ หนึ่งกะรัตหกสิบสี่ สตางค์ หน้ากว้างแหวนก็คือหน้ากว้างพลอยเลยแหละ เจ็ด มิลค่ะ แหวนวงนี้มากับไซส์ ห้าสิบ ครึ่ง ทำไซส์เพิ่มลดให้ฟรี สาม เบอร์เกินจากนี้ชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย บาท ส่งต่อราคาพิเศษวงนี้เอาไป หกหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้มีใบรับรองพลอยให้พร้อมเลยการันตีว่าเป็นพม่าเผาเก่าแน่ๆ และเรามาถึงวงสุดท้ายกันแล้วค่ะพี่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องเรียนว่าเราดูทับทิมพม่ากันแบบจุใจจริงๆนะคะ ในส่วนของแหวนวงนี้ต้องเรียนว่ามากับดีไซน์ที่โอ้โห เตะใจมาก ไม่ง่ายนะคะ การทำตัวเรือนให้สวยงามได้ขนาดนี้ แล้วใช้เพชรที่มีคุณสมบัติสูงมาประกอบด้วยอีกทั้งเนี่ยใช้เทคนิคการใช้เพชรแฟนซีในส่วนของ shape บาเกตมาสลับฝังกับเม็ดกลม ดีไซน์เลยออกมาชนะเลิศมากๆค่ะ เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิ สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเรือนเป็นทองขาวนะคะ น้ำหนัก ห้าจุดเก้าเจ็ด กรัม แหวนวงนี้มีใบรับรองพลอยมาแล้ว ครบถ้วนเลย สังเกตให้ดีว่าพลอยเม็ดนี้แตกต่างจากเม็ดอื่นๆ ตรงในส่วนของการเจียระไนออกมาเป็นทรงกลม เจียระไนแบบเพชรเลย ไม่มีผิดนะคะ ในส่วนของไซส์เพชรเริ่มต้นที่ หนึ่ง ตังใหญ่สุดจะไปถึง เจ็ด ตัง คุณภาพเพชรโดยรวมจะเป็นน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ความสะอาดอยู่ในช่วง วี เอส สวยๆ ไปจนถึง วี วี เอส ค่ะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งกะรัตสิบ สตางค์ และทับทิมเม็ดนี้ หนึ่งกะรัตหกสิบแปด สตางค์นะคะ หน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดเจ็ด เซน ไซส์แหวนคือไซส์ ห้าสิบสาม ครึ่งค่ะ เพิ่มลดไซส์ฟรี สาม เบอร์เกินจากนี้ชำระเพิ่มเบอร์ละ หกร้อย บาท ทีนี้เรามาดูใบรับรองพลอยกันนิดนึงนะคะ จากสถาบัน ไอ จี เอ ระบุไว้ว่าเป็น Natural Ruby มีสีแดงกล่ำ คอมเมนต์เป็นเผาเก่า ถิ่นกำเนิดคือพม่า สำหรับรายการสุดท้ายส่งต่อราคาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคาดีงามมาก และหนูไอรินแอบใส่ให้ดูอยู่ที่นิ้วชี้นะคะ หน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดเจ็ด เซน อย่างที่ได้กราบเรียนไป ค่อนข้างใหญ่และอลังการ ทีนี้เรามาไล่ดูกันสักนิดนึงนะคะ วงนี้เป็นรายการที่สิบ รายการที่เก้า รายการที่แปด รายการที่เจ็ด เห็นไหมคะ อันนี้ในช่วง สี่ วงสุดท้ายให้ดูความแตกต่าง ความเหมือนความต่างกันใดๆก็แล้วแต่ให้พี่ๆประกอบการตัดสินใจนะคะ ที่เหลืออยู่ที่พี่ๆพิจารณาแล้วแหละว่าจะชอบชิ้นไหนอย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้หนูไอรินเดี๋ยวให้ดูตัวแหวนอีกสักสามวง ให้ดู sizing เปรียบเทียบกัน นี่คือวงที่เป็นหัวใจ วงที่เป็นหยดน้ำมีสองรายการ รายการที่สอง รายการที่สี่ รายการที่ห้า เป็นแบบนี้นะคะอ่ะอยู่ที่ชอบล้วนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่ประสงค์จะรับสินค้าก็ติดต่อตามช่องทางที่อยู่ข้างล่างมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ